คุณจะมีอุบัติเหตุจากรถไฟ
จริงเหรอคะหมอ
ไพ่ทาโร่เนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์ ผมดูมา ยี่สิบ ปีแล้ว นักการเมือง ดารงดารา เซลงเซเลบผมดูมาหมด
ปอกเก้าสองเด้งค่ะ
<laughs> ขอโทษหมอยีผิดสำนัก ไพ่เดฟตาย ไพ่รถไฟ รถไฟชนตาย ไพ่กราฟ อุบัติเหตุทางรถไฟซะด้วย
อย่าบอกนะ ว่าหนูมีสิทธิ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุกับทางผ่านที่ไม่มีเครื่องกั้นมากถึง สามสิบแปด ครั้ง และส่วนใหญ่จะเกิดกับรถยนต์มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี หกเจ็ด
ไพ่จุดตัดรถไฟแบบต่างระดับ ไพ่จุดตัดรถไฟแบบมีไม้กั้น ไพ่จุดตัดรถไฟแบบควบคุมด้วยเครื่องหมายจราจร ฮึ ไม่เคยเห็นป้ายแบบนี้สินะ เฮ้ย ไพ่อัศวินใช้จอบขุดดิน ไพ่ทางลักผ่าน
ก็ก็ชาวบ้านที่ไหนเขาทำไว้หนูก็ไม่รู้อะแล้วแล้วแล้วใครๆเขาก็ใช้กันอะก็ ก็ที่กั้นมันรอนานนะคะหมอ
มีปัญหานานกว่าเยอะ และทำอันตรายด้วย เวละไพ่สองกระทง
หมอหมอต้องช่วยหนูด้วยนะคะ ช่วยหนูด้วยนะคะหมอ
ทางรอดทางเดียวของเธอก็คือ ป้ายสัญลักษณ์ทั้งสี่
อีอะไร อีอีอะไร แล้วใครจะรู้เรื่อง
วิธีใช้ป้ายทั้งสี่มันมีอะไรยากหรอกนะ เมื่อเห็นป้ายรูปรั้วหมายถึงทางข้างหน้ามีรถไฟตัดผ่านมีรั้วหรือมีเครื่องกั้นทางไม่เบรกตาย และเมื่อเห็นป้ายรูปรถไฟหมายถึง ข้างหน้าจะมีรถไฟตัดผ่านเหมือนกัน แต่จะไม่มีเครื่องกั้นไม่ชะลอตาย ป้ายกากบาทหมายถึงการเตือนว่าเป็นจุดตัดรถไฟเสมอระดับรถยนต์จะมีรถไฟแล่นผ่านทำไมมองซ้ายมองขวาให้ดีตาย ส่วนป้ายนี้คือป้ายหยุดหมายถึง รถทุกชนิดต้องหยุดเจอเมื่อไหร่หยุดไว้ก่อนถ้าเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงค่อยไป
ขอบคุณมากเลยค่ะหมอ